วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบเอ็ด อาคารอัครราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรี ทีปิรัตน์ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายบริหาร และผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานนำพลเอกอุกฤษฎ์ บุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะประกอบด้วยพลเอกชิดชนก นุชฉายา เสนาธิการทหาร พลเอกสราวุธจันทร์พุ่ม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พลโทชาครบุญภักดี เจ้ากรมแผนที่ทหาร และพลโทจุมพจน์นุรักษ์เขต เจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร เฝ้า รับพระราชทานพระนโยบาย และกราบทูลรายงานถึงแนวทางและการดำเนินงานด้านต่างๆ เกี่ยวกับโครงการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งขึ้น และทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุน ในการนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบทูลรายงานแผนการดำเนินงานของกองทัพไทย โดยได้น้อมนำพระนโยบายไปสู่การปฏิบัติ คือแผนที่การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชา จุดที่สามารถก่อสร้างรั้วชายแดน และขั้นตอนการดำเนินการ และแบบของการก่อสร้างรั้วชายแดน ถนนตรวจการ และบังเกอร์บุคคล จากนั้นเสนาธิการทหารผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เจ้ากรมแผนที่ทหาร เจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร กราบทูลรายงานแผนการดำเนินงาน เรื่องแผนที่การสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชา มีความยาวรวม เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร แบ่งโดยใช้สภาพภูมิประเทศตามธรรมชาติ ปักหลักเขตแดนไว้อีก เจ็ดสิบสี่ หลัก โดยเริ่มจากที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และปักหลักต่อตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสระแก้ว จังหวัดจันทบุรี และสิ้นสุดที่หลักเขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สำหรับบริเวณที่วางแผนจะสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างหลักเขตแดนที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า มีที่ตั้งอยู่ในอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ติดต่อกับอำเภอกอมเรียง จังหวัดพระตะบอง ราชอาณาจักรกัมพูชา กำหนดแนวเขตแดนเป็นเส้นตรงระหว่างหลักต่อหลัก แปด หลัก รวมระยะทางประมาณ แปดจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกัน ส่วนบังเกอร์บุคคลผลิตด้วยคอนกรีตคุณภาพสูง โดยภาพรวมผลผลการทดสอบสามารถต้านทานแรงกระสุนและระเบิดได้เป็นอย่างดี โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้า
หนูแล้วก็ ราษฎร ที่บริจาคเงินมาใน กองทุน หทัยทิพย์ ก็อยากจะช่วยเรื่อง ค่า ก่อสร้าง ก็พยายาม ช่วย คืออยากจะช่วย ใจหนูก็ เป็นห่วงทหาร มาก แล้วก็ห่วงราษฎร สร้างได้เลย ถนนส่วนที่สร้างได้ และอาจจะเผื่อไปสำหรับส่วนที่อาจจะสร้างได้ในใน อนาคตอันใกล้ ด้วย กำแพง ก็ คือ คิดว่า อยากให้ อยากให้ไปก่อนเลย แล้วหนูก็ ขอบคุณที่มาให้ ข้อมูล แล้วหนูจะ จัด งบไป
ทั้งนี้กองทุนหทัยทิพย์จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนรวมพลังของคนไทยทั้งชาติเพื่อยกระดับความปลอดภัยและสร้างความมั่นคงสู่ชายแดนอย่างยั่งยืนโดยเร็ว สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากับกองทุนหทัยทิพย์โดยสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง หก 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 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า เจ็ด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านระบบ e-donation เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้นหนึ่งอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ถึง หนึ่งเก้า ในวันและเวลาทำการ